หาผักแก้มกันพี่น้องจ๋า มะละ หายอดมะละนี่แหละแก้มเนาะ ผักผักแก้มส้มตำนางแมว <coughs> โอ้ย พอพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้ามาเด้อเห็นวะอันนี้ว่าง อันนี้ส้มตำนางแมว กระมังค่ะ มาเด้อมาเด้อ มานั่งกินกับอันนี้นะ บรรยากาศบ้านๆไม่ยังวันดีคะ ตำซั่วหอยแครงที่เห็นนางแมวไปเก็บเมื่อวานนี่แหละ เนาะค่ะ แมงวันหลายหลายอันนี้ก็เก็บในสวนเจ้าของในล่าง พร้อม โอ้ยได้บรรยากาศนะมะละ มะละจีนจ้ะ ที่ว่าไปซื้อน้ำเพลินมางวดน่ะเนาะ มาเด้อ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  มา Hello my friend hello everyone come together together ยอดมะละสดจ้ะ ยอดมะละจีนสดนะจ๊ะผักก็มีแค่นี้แหละแล้วก็มะละลูกหนึ่งของเจ้าของ มะเขือสามหน่วยแล้วก็ถั่วฟักยาวเนาะ หอยแครงติดเจ้าของไปเก็บ แมงวัน อันนี้ ตำซั่วตำส้มตำซั่วนะคะหอยแครงเนาะ เนี่ย สดๆเลยจ้าให้เบิ่งคักๆให้เบิ่งคักๆเนี่ย มาได้ต้องหั่นจังสิเนาะพี่น้องจ้าอันนี้เนี่ยก็อย่าอย่าตกใจเด้อบ่ความดอกเพราะว่ามันใหญ่อยู่ นะจ้าพี่น้องจ้าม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 ากินข้าวน้ำแม่บางในอืดๆอยู่นี่ อืดๆเลยพี่น้องจ๋ามาเฝ้ากินเฝ้าแล้วแมงวันแห้งหลาย แซ่บๆเนี่ย มันก็ย่นเสน่ห์คือเก่า เปลือกมันเนาะจ้ะเราใช้เปลือกหอยแครง มันจะใส่มือคือเก่าค่ะ ช้อนกับมี บางหงเฮิมซ้ำ เอาไว้ แมงวันหลาย น้องแม่ยังอยู่ในสวนเนาะ แห้งหลายๆค่ะเด้อ แมงวันนะ แฮงเป็นคนบ่ค่อยมักแมงวันเนาะ จริงๆนาสิเอาถังนี่นะ อืม หมด หมดกับพ้องหมดใช่ไหม ไง อย่าฝ่ากูลงมาไหมล่ะ หยาดแมงวัน กินทั้งหลายเออ นะจ๊ะ มาเด้อมาเด้อ ห่อนแห้งมาเนี่ย ไม่ได้ขึ้นไล่สดเลยมันห่อน ห่อนขนาด กรมอุตุเพิ่นก็ตัวเฮา ฝนสิตกไว้ค่ะ ฝนอยู่สายสิตกนะพี่น้อง โมโห เพิ่นว่าฝนสิตกฝนสิตกบ่เห็นตกจักเทื่อ อืม เมื่อวาน ไปทะเล สามีวะ ก็คือไปดูแท้พะนะ อืม น่ารบกวนอะไรถอ ให้กินก่อนเนี่ย โยนใส่ถัง ขมขม โอ้ยแต่ก็แซ่บแซ่บ โอ้ยพี่น้องจ๋านางแมวลืมกระดาษ ต้นจ้ะ ต้นจ้ะ กับมาม่าปะเปีย
Papier.
ย่า คือกันโล โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ นางเพียว แซ่บ แซ่บคัก โตมันจะคือโตหอยลาย เนาะพี่น้อง คือเบิ่งดำบ่ ไปตากแดด ไปสุยเอาแดด ไปสุยเอาแดดซื่อๆ นั่งกินอยู่กลางสวนนั่นเนี่ย มะละของของ มะเขือสื่อมะทั่วสื่อ อืม อ๋อขนาด อืม ผมดีขนาด โอ้ยเมืองพูดพี่น้อย อืม ตัวมัน แล้วจะเซ็น คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ พอกันคลิปหน้า ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามารับชมนะคะ โอ้ย เลิก พอกันคลิปหน้ารักและคิดถึงทุกๆคนจ้า โอ้ย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย